สวัสดีค่ะ พบกับรายการเทศบาลของประชาชนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาติดตามกันในเรื่องของแจ้งเตือนประชาชนให้ระวังกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบอ้าง ลงทะเบียนตรวจสอบข้อมูลรูปแปลงที่ดินค่ะ เรามาติดตามวิธีการของเขาและก็วิธีการที่เราจะหลีกเลี่ยงกันนะคะ ตามที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แจ้งเตือนให้ประชาชน ระมัดระวังการหลอกลวงของกลุ่มมิจฉาชีพ ที่แอบอ้างหนังสือของทางราชการ แจ้งเร่งรัดให้ประชาชนลงทะเบียนตรวจสอบข้อมูลรูปแปลงที่ดิน ที่เว็บไซต์ของกรมที่ดิน เพื่อเร่งให้ประชาชนดำเนินการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หากไม่ดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนดจะมีความผิดต้องรับโทษเปรียบเทียบปรับ หรือค่าใช้จ่ายในการลงพื้นที่ตรวจสอบนั้น เพื่อเป็นการแจ้งเตือนประชาชนให้ระวังการดำเนินงานของกลุ่มมิจฉาชีพดังกล่าว ซึ่งกลุ่มมิจฉาชีพก็จะมีกลโกง โดยการโทรหรือว่าส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ว่ายังไม่ได้ชำระภาษี ให้เราแอดไลน์หรือว่าวิธีการอื่นๆ เพื่อส่งหนังสือแจ้งค่าภาษีปลอม จากนั้นจะมีการกดดันข่มขู่เกี่ยวกับความผิดหากไม่ชำระภาษี เพื่อให้เกิดความเร่งรีบ จากนั้นจะส่งลิงก์สำหรับตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งเป็นเลขที่บัญชีธนาคารปลอม หรือลิงก์สำหรับการชำระเงินออนไลน์ไปยังบัญชีปลอม แล้วจะให้เราโอนเงินชำระภาษีผ่านลิงก์ปลอม หรือบัญชีธนาคารปลอม หรืออาจจะเข้าควบคุมโทรศัพท์มือถือ เพื่อดูดเงินออกจากบัญชีจนหมดได้นะคะ เพราะฉะนั้นแจ้งเตือนให้ประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อ กดลิงก์หรือว่าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆทั้งสิ้น เพื่อป้องกันมิจฉาชีพที่จะมาหลอกลวงในเรื่องของภาษีที่ดินได้ค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ